ครับสวัสดีนะครับโอ้วันนี้ ก็ไปส่ง แฟนกลับบ้านนะครับ ไปส่งอยู่ขอนแก่นครับ เนี่ยตอนนี้มาถึง ถึงโรงงานแล้ว <laughs> อ๋อสว่างคาตาเลยครับ โอ้ เมื่อวานไม่ให้พี่น้องได้ดูนะ มันไม่มีอะไรจะถ่ายครับ รถแมคโครก็ <laughs> จอดสเปรย์งาน ไม่ได้ทำอะไรนะครับ นอนนอน <laughs> ช่วงนี้ก็งานนอนนะครับ จะไม่ค่อยมีงานเท่าไหร่นะ รอขุด ขุดบ่อฮะ โอ้ผมมาถึง บุรีรัมย์ ผมออกจากโน่น <coughs> เกือบหกโมงนะครับ มาถึงนี่เอาสองชั่วโมงถึงอะ เกือบสามชั่วโมง ตีไปเลยครับ ตอนนี้สี่สิบแล้ว ก็สองชั่วโมงเลยเนาะเจ็ด หก เจ็ดหนึ่งชั่วโมง แปดสองชั่วโมง สามชั่วโมงพอดีครับมาถึงนี้ ไม่ได้ขับเร็วนะครับมาเรื่อยๆ โอ้รถอ้อยน่ากลัวมากเลย ถึงหน้างานแล้ว หน้างานเราก็เหมือนเดิมครับ งานไม่มี <laughs> นอน ขับรถเล่นบ้างไปโน่นไปนี่บ้างครับช่วงนี้ ไปต้องแจ้งนะครับไม่ใช่ว่าไปแล้วไม่ได้แจ้งนะ แจ้งปุ๊บ เราก็ออกออกได้ครับ ถึงโรงงานเราแล้ว โรงงานเราอยู่นี่ <coughs> ด้วยเด็ก ไอเด็ก ไอเด็กตื่นเต้นนะ เห็นผมมาเนี่ยกระโดดโลดเต้นเลย ไม่ได้นอนเลยครับ ผมออกจากบ้านนะ ออกจากบ้านกี่โมงวะ ผมออกจากบ้าน เมื่อคืนนะ ผมออกใช่ไหม ผมออกพาเมียไปก็ประมาณ ประมาณเที่ยงคืน ไปถึงนู่นตีสามครับ ใช่ไหม ประมาณ เที่ยงคืน แดงวิ่งไปเลย เอา แต่หัวหน้าหางานให้ผมทำนี่ ผมนอนจน ปวดลูกตาไปหมดแล้วครับ นี่ เมื่อวานก็อุ่นเครื่องนิดนึงครับ อัจจรบี นี่ จอดคือเก่าทรงเดิมครับ จอดตรงนี้นะครับ จอดที่เดิม <laughs> เมื่อวานนอนอยู่ตรงนี้แหละ ทั้งวันนะไม่ได้ทำอะไรเลยอะ โอ้ย เดี๋ยวระบายเครื่องก่อนนะ สงสารรถเลยอะ ไปกลับเลยนะครับ ผมไม่ได้ โอ้ย จอดพักอยู่ชั่วโมงหนึ่ง อะไร ถึงกระโดดเลย โอ้น้ำมันเครื่องไหลออกดีนะ เนี่ยมันจะไหลออกตรงนี้ โอ้ อุ้ย อะไรวะ ไหลออกตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า อ้าว สาดเลยนะ เอามันรั่วตรงไหนวะ เอามาจากไหนวะ นี่หรือเปล่า โอ้ ดูครับ อือหือ วิ่งสายยาวไม่ได้พัก ครับสำหรับทีนี้บ๊ายบายครับ